ไหว้พระธาตุอินแขวน
ครับ สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับสองเฒ่าจะเริ่ม
สวัสดีค่ะ สองเฒ่าจะเริ่มเล่าเรื่อง
เล่าเรื่องแล้วนะครับ
แล้วนะคะเชิญติดตามค่ะ
เชิญติดตามนะครับขอบคุณครับ
สองเฒ่า เริ่มเล่าเรื่องไหว้พระ ในพม่า ปี 2560 เราไปไหว้ เจดีย์ชเวมอดอ หรือพระธาตุมุเต่า สันนิษฐานว่าสร้างโดยชาวมอญ ก่อนออกศึกนั้น พระเจ้าบุเรงนองจะมา สักการะเป็นประจำ การไหว้ พระมหาเจดีย์ชเวดากอง ซึ่งเป็นที่ประดิษฐาน พระธาตุเกศาของพระพุทธเจ้า 8 เส้น เรามาดูเส้นทางขึ้นไปไหว้ พระธาตุอินแขวนนะครับ เป็นหนทางที่ชันมากนะครับ และก็จะมีสถานีพักรถนะครับ จะมีคน คอยวิทยุบอกว่า ให้หยุดให้ไปนะครับ พระธาตุอินแขวนเป็นพระธาตุของคนเกิด ปีจอนะครับ มีความสูงเพียง 5.5 เมตรเท่านั้น ปัจจุบันทราบว่ามีการสร้างกระเช้าขึ้น ถึงยอดแล้วนะครับ
ตอนนี้เราลงมาอีกชั้นหนึ่งครับ โอ้โห
เปียกหมดแล้ว
เปียกหมดแล้วครับหัวเปียกแล้ว ภาษาบ้านเราว่าเปียกหมอกยอกนะครับดู ครับ
เห็นไหม
อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นมุมด้านล่าง นะครับเป็นมุมด้านล่าง เดี๋ยวจะให้ดู ภูเขานะครับเดี๋ยวจะให้ดูภูเขา ครับ
ทะเลหมอกสวยมาก
ทะเลหมอกมืดสนิทเลยครับ
องค์พระธาตุอินแขวนอีกครั้ง
อยู่ใกล้นะครับเราอยู่ใกล้อยู่ใกล้มาก อยู่ใกล้จริงๆ แต่ว่าในตัวองค์พระธาตุนั้น สุภาพสตรีเข้าไม่ได้ครับจะปิดทองไปไม่ได้ต้องเป็นสุภาพบุรุษเท่านั้นครับ ตอนนี้เราถ่ายทอดสดนะครับดูบรรยากาศของ พระธาตุอินแขวนนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับดู
หนึ่งในห้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ของพม่า
สวยงามและขณะนี้ก็ดูหมอกนะครับหมอกกำลังลง ตอนนี้หมอกเยอะมากเลยครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะฮะมาดูใกล้ๆ เห็นไหมครับ มีเราสองคนครับคนอื่นเขาอยู่ข้างบนครับ เขาไม่ลงมาครับเดินไปวิ่งครับเดินครับ ครับ
เอาไหว้พระธาตุอินแขวน
ครับ สุดยอดเลยครับ ถ้าใครอยากได้อะไรก็อธิษฐานนะครับอธิษฐานจิต ครับ อากาศดีมากครับอากาศดีมากแล้วก็สวยงามนะครับหนาว ครับผม
ในปี 2562 นั้น เรา มาไหว้พระมหาธาตุเจดีย์ชเวสิกอง เป็นเจดีย์สีทอง รูปทรงระฆังคว่ำแห่งเมืองพุกาม และสุดยอดที่สุด คือพระมหาไมมุนี แห่งมันดาเล อดีตเมืองหลวงของพม่า เชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีชีวิต จะต้องมีการล้างพระพักตร์ทุกวัน ในเวลาตีสี่
สวัสดีครับ เช้านี้เราอยู่บนเรือละนะครับที่ กลางแม่น้ำ อิราวดีนะครับจะไปที่ หมู่บ้านมิงกุนนะครับวันนี้ นี่อาหารเช้าบริการ นะครับว่างชานมนะครับอร่อยครับชานมอร่อยครับ วันนี้คน ครับคนเยอะ
แดดหลบเพราะว่าพวกเราใส่สีแดง
เดี๋ยวจะให้ไปดูบรรยากาศที่ ริมน้ำนิดหนึ่งนะครับ น้องเอามา ครับ เดี๋ยวนะครับตามผมมานิดหนึ่งนะครับ โอเคมาแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่หัวเรือแล้วนะครับดูบรรยากาศด้านนู้นครับนะครับ ยอด ครับ อากาศวันนี้ไม่ร้อนนะครับลมดีเย็นสบาย ครับตอนนี้เราอยู่ที่กลางแม่น้ำ อิราวดีนะครับกำลังจะมุ่งไปที่เมือง มิงกุนเห็นอยู่ไกลๆด้วยนะครับเห็นอยู่ไกลๆ ครับ ตอนนี้ก็จะมีเรือ สินค้านะครับเรือสินค้า ครับตอนนี้เราอยู่บนสกายแล็บของพม่านะครับ น้องหอมว่าไงครับกำลังจะมุ่งไปที่วัด
วัดเมียติงค่ะ
จำชื่อไม่ได้
เมียติงค่ะ
เมียติงตะครับนั่ง อยู่บนสกายแล็บสนุกดีครับสนุกดีตามมาเป็นกระบวนกระบวนแล้วก็ มีตลาดด้วยนะครับมีตลาด ในหมู่บ้าน
ที่นี่ที่หมู่บ้านมิงกุน
หมู่บ้านมิงกุนนะครับ เราจะเที่ยวที่นี่อยู่3วัดด้วยกันนะครับ
3จุดค่ะ2วัดกัน1นะคะ
โอเคนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะตาลายสวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ เจดีย์
เจดีย์ จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้ครับแต่ว่าสวย
<laughs> เป็นทัชมาฮาลของพม่า
ครับเดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะครับ
ซึ่งกษัตริย์มิงกุลสร้าง
ครับ
เป็นที่ระลึกสำหรับ
ตอนนี้เราอยู่รอบนอกนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับตอนบ่ายนะครับตอนนี้เราอยู่ที่พระราชวัง
มเหสี พระราชวังมันดาเลย์
มันดาเลย์นะครับเป็นของกษัตริย์ มินดงแล้วก็
กษัตริย์องค์สุดท้าย
กษัตริย์องค์สุดท้ายก็คือกษัตริย์
ของพม่า
สีปอนะครับ ก่อนจะเสีย เมืองไปและให้แก่
อังกฤษ
อังกฤษนะครับ แล้วก็สูญสิ้นความเป็นเอกราช ครับตอนนี้ก็
ในปีค.ศ. 1885
เดี๋ยวผมยืนอยู่ใจกลางนะครับตอนนี้โอเคคนค่อนข้างจะเยอะครับอากาศสบายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 7 ของโรงแรมยาดานาบอน นะเรียกยากนิดหนึ่งเมื่อวานไม่มีการ อะไรนะครับเพราะว่า อากาศร้อนนะครับ เท้า ค่อนข้างจะระบมนะครับวันนี้ตื่นเช้าๆก็เลย ขึ้นมาชั้น 7 ของโรงแรมนะครับก่อนที่จะ รับประทานอาหารตอนนี้เราอยู่ที่มันดาเลย์นะครับมันดาเลย์ เป็นเมืองหนึ่งของ พม่า ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นเมืองใหญ่ครับเมืองใหญ่ค่อนข้างจะ เจริญนะครับซึ่งต่างจากภูกามไปเยอะนะครับภูกามนี่เส้นทาง ค่อนข้างจะเล็กนะครับ แต่ก็เดินทางลำบาก ระยะ ทางอยู่แค่150 กิโลแต่เราใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ <laughs> ก็นึกถึงประเทศไทยก็ประมาณสัก น่าจะ 40-50 ปีผ่านมาแล้วนะครับ เป็นไงครับ คุณสุพรรณี
สดชื่น
สดชื่นนะครับ
สดชื่นสดชื่น
อากาศดีครับอากาศดีมากวันนี้
อยู่ชั้น 7 ค่ะโรงแรมยัตดาบอน
เพราะว่าอยู่ชั้น 7 ครับ โอเคครับผม
แถม ภาพบรรยากาศแห่งความทรงจำนะครับ การขี่สกายแล็บนะครับ การดู ทัชมาฮาลของพม่า นะครับ สวยงามจริงๆ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ เมืองพุกามนะครับ เป็นเมืองที่มีเจดีย์ มากที่สุด ในประเทศนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ครับ